สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Funny Comment คอมเมนต์สนุกสนานกันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมคำถามที่ได้ถามไปในคราวที่แล้วก็คือ ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยเป็นนักเรียนอยู่นะครับผมหรือว่าเป็นใครก็ตามนะครับถ้าผู้ชมลองนึกไปครับว่าถ้าท่านผู้ชมเนี่ยต้องสอบเข้ามหาลัยครับผมท่านผู้ชมนั้นจะเลือกคณะอะไรเพราะสาเหตุอะไรนะครับ เราอยากรู้มากๆเลยครับผมว่าชาว Comic World เนี่ยอยากเรียนสายอะไรกัน อยากรู้นะครับว่าอนาคตของชาติไทยจะเป็นยังไง และในตอนนี้นะครับผมเราก็ได้เลือกคำตอบมาจำนวนหนึ่งแล้ว และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็เรามาเริ่มฟังกันเลยดีกว่าครับผมว่าชาว Comic World นั้นเขาอยากเรียนอะไรอยากเรียนคณะอะไรกัน คณะอะไรก็ได้ครับพี่ที่มีผู้หญิงนมใหญ่ๆใหญ่เท่าอุกกาบาตโอ้โห ถ้ามีอย่างนั้นนะครับ ประเทศชาติล่มจมแน่นอนครับผมวันๆดูแต่นมครับ ไม่ต้องทำอะไร มาคนแรกก็แบบจบเลยอะอนาคตของชาตินี่เห็นแสงลำไรลำไรอยู่นู่นแล้ว คณะนิเทศศาสตร์ครับเขาจะทำคลิปลง YouTube โดยเฉพาะคลิปมอนอัดตูด คือตอนแรกเนี่ยอ่านมาก็ดีครับ ผมอยากเรียนนิเทศอยากทำคลิปลง YouTube อยากเป็นยูทูบเบอร์อะไรประมาณนี้ แต่พอเจอประโยชน์สุดท้ายนี่ก็จบเลยครับผมแสงแห่งความหวังของชาติไทยเนี่ยค่อยๆดับลงไปอีกแล้วครับ มหาลัย Comic World ครับผม เดี๋ยวไอสัตว์มันมีมหาลัยนี้ที่ไหน ถ้ามีนี่ผมจะเป็นอาจารย์สอนเองเลยครับ และคนต่อมานะครับผมก็ได้บอกหนึ่งในคณะที่จะเป็นคณะที่จะอยู่ในมหาลัย Comic World นี่แหละครับผมอยากเข้าคณะโจรกรรมศาสตร์ครับ สาขางัดแงะเผื่อจะมีอาชีพเสริม ดีครับดีครับ มหาลัยนี้มีแต่คณะแบบประมาณนี้ครับ คณะโจรกรรม คณะปล้นฆ่า คณะข่มขืน เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่แล้วมึงมั่วแล้ว คณะภาพยนตร์ครับผมเหตุผลนะเหรอไม่มีหรอกชอบอย่างเดียวครับ จะเข้ามอรังสิตทำหนังแล้วฟิน คือแบบเจ๋งครับผมมอรังสิตนี่มีคณะทำหนังที่ดีมากๆครับหนังดีๆนี่ก็มาจากมอรังสิตเยอะนะครับผมเพื่อนผมก็เรียนอยู่ ซึ่งต้องบอกเลยว่าถ้าอยากทำหนังเนี่ยมอรังสิตถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีมากๆครับผมอยากเข้าคณะผู้รักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ครับผมโอ้โห ถ้าเข้าคณะนี้นี่น้องจะเป็นแบบสุดยอดมากครับ น้องจะใหญ่สัตว์อะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็จะปิด channel ผมอีกจบเลยคนนี้ คือแบบมาก็ดีนะ ก็อยากให้เป็นอยู่คสช.เนี่ย แต่กูกราบละอย่าปิด Comic World ไว้นะขอร้อง คณะวิศวะคอมพิวเตอร์ครับผมจะได้เขียนโปรแกรมพัฒนามาแบบขายในราคาถูก เพราะว่าโปรแกรมทุกวันนี้เนี่ยมันแพงมากเลยครับผมไม่ว่าจะเป็น Adobe หรือว่าอะไรก็ตามเนี่ย คือมันแพงครับ ก็เลยอยากหาโปรแกรมถูกๆมา โอ้โห คนนี้นี่แบบอนาคตของชาติแม่งส่องแสงกลับขึ้นมาเลยอะจากแบบมืดๆดำมืดอยู่เนี่ยส่องแสงขึ้นมาเลยเจอคนนี้เข้าไป คณะละครสัตว์ครับผมจะเป็นสิงโต พอละพอละไม่อ่านต่อละพอละครับผมไฟแห่งอนาคตของชาติก็ค่อยๆดับลงไปเรื่อยๆนิเทศครับผมไม่อยากเป็นหมอ คือถ้ามึงไม่อยากเป็นหมอเนี่ยก็ยังมีอีกหลายคณะนะไม่ว่าจะเป็นแบบว่าศิลปกรรม ศิลปศาสตร์ วิศวะ อะไรนู่นนี่สถาปัตย์เต็มไปหมดเลย ไม่ใช่มีแค่นิเทศนะมึงอย่าเข้าใจผิด อยากเข้าคณะบัญชีอยากเป็นเสมียนทหารอากาศ คือกูงงเว้ยทำไมต้องอยากเป็นเสมียนทหารอากาศไม่เข้าใจมันคืออะไร แต่อยากเข้าบัญชีก็ดีครับผมจบมานี่น่าจะมีงานทำเงินเดือนเยอะอยู่ คณะศิลปศาสตร์ครับผมอยากวาดรูป คือคณะวาดรูปไม่ใช่ศิลปศาสตร์นะ ศิลปกรรมครับน้อง เพื่อจะได้วาดการ์ตูน DC กับ Marvel ดีครับผมเพื่ออาจจะมีนักวาดคนไทยไปวาดก็ได้ อาจจะเป็นน้องก็ได้นะครับผมสู้ๆครับขอให้ฝันเป็นจริง อย่าเข้าคณะเสพสารมวลชน ไม่ใช่สื่อสารมวลชนนะ เสพสารมวลชน คือการเสพสารนู่นสารนี้เข้าไปเหรอ เด็กไทยเอ็นติดเยอะแน่นอนครับ อันนี้ โอ้โห อนาคตของชาตินี่แม่งดับวูบเลยอะเจอคณะนี้เข้าไป เข้าสู่สุรันครับผมเรียกผมว่าอีกา จบแล้วครับผมอนาคตของชาติ แล้ววันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ โอ้โห ฟังคำตอบแล้วคำตอบวันนี้หดหูไปกว่าครึ่งนะครับผมตอบดีๆนะครับน้อง ขอให้น้องๆทุกคนเนี่ยเอนติคณะที่ชอบนะครับ ไม่เอาคณะแบบเสพสารมวลชนอย่างนี้ไม่เอานะครับผม แล้วก็ก่อนจะจากกันเนี่ยขอให้น้องๆทุกคนเนี่ยได้คณะที่ดีนะครับผม และคำถามในครั้งต่อมานะครับ ถ้าน้องๆเกิดต้องจากลาพ่อแม่เนี่ยแบบว่าไปต่างประเทศหรือว่าไปไหนก็ตาม ที่จะไม่ได้เจอคนที่เรารักอีกนะครับผมน้องๆนั้นจะกล่าวคำลาว่าอะไร แบบว่าการพูดครั้งสุดท้ายเนี่ยพูดได้หนึ่งประโยคเท่านั้น น้องๆจะพูดกันว่าอะไรกันครับผม และในวันนี้นะครับก็คงหมดเวลาลงแล้วตอบคำถามกันมาเยอะๆนะครับ วันนี้ก็ผมต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ให้เราเช่นเคย สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคน ขอให้มีความสุขกับการดู Comic World นะครับ บ๊ายบาย